ไม่เอา ข้าไม่เอา นั่นมันไม่ใช่บัลลังก์ของข้า ข้าอ่อนแอจนเกินไป ข้าขี้แงมาก เจ้าก็ได้ยินแล้วนี่ พวกสามีเขาพูดไปเมื่อกี้ว่าข้านอนร้องไห้ทุกวันทุกคืนเลย ข้ามันอ่อนแอ อ่อนแอเกินที่จะปกป้องใคร ข้าไม่ไป
เจ้าชาย วิญญาณของข้า ท่านเอาไปเลย
ไม่นะ
อัศวิน
ไม่
อัศวิน
เราเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ถ้าเราไม่อ่อนแอ ทุกคนก็จะไม่ต้องมาเดือดร้อนกับพวกเรา เอาวิญญาณข้าไปเลย
ข้าเป็นอัศวินของท่าน ข้าต้องดูแลท่าน
อัศวิน
เอาวิญญาณข้าไปเลย
งั้นเจ้าก็เตรียมตัวตายซะเถอะ
อัศวิน
สโล สโลสโลสโล อัศวิน
สมิธโจ
สมิธ
สมิธโจ ตายไปเลยบักษา
ไม่ใช่
ตายไปเลยบักษา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคิว
ฮะ
สมิธโจ
สมิธโจ
เจ้ายังตายไม่ได้นะ เจ้าล้อเล่นกับข้าหรือเปล่าเนี่ยสมิธโจอย่าฟื้นขึ้นมาสิ
สมิธโจ
สมิธโจ
ใครเขียนบทให้เจ้าตาย
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมคนที่ตายควรเป็นข้ามากกว่า ไม่น่าจะเป็นเจ้า
มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลย
มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าเจ้าตายขึ้นมา ลูกเมียที่เจ้ายังไม่เปิดตัวเขาจะว่ายังไง
ไม่มี ไม่มี โอ้
สมิธโจ
แล้วใครจะแบ่งขนมให้ข้า
ท่านพ่อตื่นมาได้ไหมท่านพ่อ ตื่นมารับดราม่ากับลูกได้ไหม ท่านพ่อรู้หรือเปล่า หนึ่งปี มีสามร้อยหกสิบห้าวัน ลูกโดนดราม่าทั้งหมดปีละสี่ร้อยครั้ง ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมารับดราม่าไปด้วยกัน
ท่านชาย